พื้นที่นะครับกำลังกรีดยางกันอยู่ หรือว่าบางคนเก็บยาง วันนี้ฝนฟ้าก็ไม่ตก กรีดยางกันได้ราคายางก็ดี ก็พอจะมีกำลังจิตกำลังใจ นะครับ ท่านผู้ฟังแถว บ้านนาคลองงา ควรซ่านหน้าเหม็น พักพวกผมอยู่เยอะแถวนั้น นาบอนทุ่งสง หนองดี หรือแถวโคกหานสินปุน ลำทับบางขัน พระแสง ฉวาง ปลายพญา แล้วก็ทุ่งใหญ่ ฉวางนาบอนนะครับ ที่ทุกพื้นที่นะครับที่ฟังรายการนี้ได้ก็ ต้อง กราบอภัยท่านผู้ฟังไปด้วยนะครับบางวันผมไม่ได้มีเวลามาจัดรายการ ก็เอาของเก่าที่ ได้อัด ไว้ อัดคลิปไว้ก็เอามารีรันออกอากาศให้ฟังกัน นะครับท่านผู้ฟังก็คงจะไม่ว่ากล่าวกันนะครับ วันนี้ตื่นแต่เช้า นะตื่นแต่เช้าเมื่อคืนฟังสบายสบาย นะครับเมื่อคืนฟังสบายฟังอะไรสบายนะครับท่านผู้ฟังก็ฟังคลื่น ฟังคลื่นเพลงคลื่นดนตรีนะครับ ที่มีความถี่ประมาณ 7.5 เฮิรตซ์ มา พูดตามความจริงนะครับท่านผู้ฟัง ไอ้คลื่นความถี่ประมาณ 7.5 เฮิรตซ์เนี่ย เป็นคลื่นความถี่ ที่ออกมาจากสมองของเรา แล้วก็มันตรงกับคลื่นความถี่ ของโลก คลื่นความถี่ของโลก คลื่นความถี่ของ ใน ป่าดงดิบ ในถ้ำ ในที่วิเวกต่างๆ คลื่นความถี่ที่ได้มาจากการเราไปอาบป่า ความถี่ขนาด 7.8 เฮิรตซ์เนี่ย มันทำให้ ไปกระตุ้นคลื่นสมอง อยู่ในระดับ theta wave นะ เป็นระดับที่เขาเรียกว่าเข้าสู่ภวังคจิต ทำให้หลับลึกหลับสบาย ถ้าผมพูด แค่นี้ท่านผู้ฟังคงจะไม่เข้าใจ นะครับเอากันเป็นว่า สมองของเรานี่นะครับท่านผู้ฟังเขาวัดคลื่นสมองกันนะครับ เขาวัดคลื่นสมองกันเขา ใช้ การเสียบปลั๊กเสียบไอ้ คล้ายๆ เหมือนกับเราไปทำ EKG ทำคลื่นหัวใจแบบนั้นแหละครับ แต่ว่าในสมองเนี่ยบนหัวเราเนี่ยเขาทำหลายจุด เขาไปแปะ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 ขั้วไฟฟ้าไว้นะครับ หลายหลายจุด แล้วเขาก็ดูว่า ความถี่ที่ คลื่นสมองปล่อยออกมาเนี่ย มันเป็นความถี่ ชนิดไหน เข้าได้กับ ความถี่ ระดับไหน ปกติแล้วสมองของคนเราจะปล่อยความถี่ออกมา ที่เป็นปกติ วิสัยก็คือ4ระดับ ระดับที่ใช้งานกันทั่วไป ในที่เอะอะโวยวายนี่ ก็ประมาณ 20-40 เฮิรตซ์ นะครับ ก็เรียกว่าคลื่น beta wave ใน ตลาดเช้า ในตลาดนัด ในที่ประชุม ในที่สัมมนากันในที่ผู้คนมากมายคุยกันขมงโฉงเฉง นี่นะครับท่านผู้ฟังความถี่ที่ ออกมาจากคลื่นสมองของเราเนี่ยอยู่ระดับประมาณ 20 ถึง 40 เฮิรตซ์ ต่อ นาทีนะครับประมาณนั้น คือความถี่ที่ใช้งานทำให้ มีความ กระตือรือร้นนะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่ระดับ ต่ำกว่านั้นเช่นว่า ระดับ 8 ระดับ 8 ถึง 20 ระดับ 8 ถึง 20 ประมาณนี้นะครับท่านผู้ฟังตัวเลขอาจจะไม่เป๊ะๆประมาณ 8 ถึง 20 เนี่ย เขาเรียกว่า alpha wave alpha wave เนี่ยเป็นคลื่นที่ สมองจะหลั่งออกมาในช่วงของ ภาวะที่เราฟังเพลงสบายๆผ่อนคลาย นะครับ ไปท่องเที่ยว หัวเราะ อะไรที่มันผ่อนคลาย สบายสบาย นะ ที่เงียบสงบ นะครับ สมองก็จะปล่อยคลื่น alpha wave ออกมาถึงมีความถี่ประมาณ 8 ถึง 20 เฮิรตซ์เขาวัดได้ ทีนี้ความถี่ที่ต่ำกว่าประมาณนั้นเช่นว่า 4 ถึง 8 เนี่ยไอ้นี่ เป็นความถี่ที่ประมาณว่า เรากำลังเข้าสู่ภวังคจิต ที่เรียกคลื่นเหล่านี้ว่า theta wave ซึ่งคลื่นช่วงนี้นะครับ ช่วงความถี่นี้สามารถที่จะ พบ ที่จะปล่อยเราพบว่ามันปล่อยออกมาจาก ธรรมชาติที่มันสงบ ธรรมชาติเราไปอาบป่าเราไปท่องป่าเราไปนอนเต็นท์เดินไพรเดินป่า หรือว่าเราไปชาร์จแบตริมทะเล ก็จะปล่อยคลื่นพวกนี้ออกมา บางทีก็ 7.8 บางทีก็ 7.5 บางทีก็ 5 กว่าๆแล้วแต่มันอยู่ในช่วงนี้ ในช่วง ประมาณ 4-8 เฮิรตซ์นะครับ ทำให้เข้าสู่ภวังคจิต แต่ว่าถ้ามันอยู่ต่ำกว่านั้นสมองปล่อยคลื่นต่ำกว่านั้นเขาเรียกว่า delta wave ในช่วงที่ต่ำกว่านั้นถ้าเปรียบกับ สมองของเราที่ใช้งานเขาเรียกว่าช่วงที่เราหลับลึกหลับสนิทหลับเป็นตาย มันปล่อยออกมาขนาดนั้น ส่วน theta wave นั้น คล้ายๆว่าเราเข้าสู่ภวังคจิตทำท่าครึ่งหลับครึ่งตื่น นะครับ บางคนเนี่ย หลับอยู่ในระดับ theta wave ปล่อยคลื่นสมองออกมา8 ถึง 4 ถึง 8 เฮิรตซ์ theta wave เนี่ยไม่หลับสนิทสักที ทำให้หลับไม่สนิทนะครับ ส่วน alpha wave นั้นประมาณ8 ถึง 20 อันนั้นเป็นช่วงที่กำลัง เคลิ้มเคลิ้มกำลังจะทำท่าจะเข้าไปนอน จิตใจปล่อยวางหมดแล้ว แต่ว่าถ้า ไอ้นั่น alpha wave ถ้า beta wave เนี่ย ใครไปเข้านอนช่วงที่สมองปล่อย beta wave หลับไม่ลงแน่นอน เพราะมันคิดแต่เรื่องอะไรต่างๆมากมาย นะครับหลับไม่ลงหรอกครับ คิดแต่เรื่องจะทำนู่นทำนี่คิดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้สมองตื่นตัวตลอดเวลา เป็นกันอย่างนี้ และมันสัมพันธ์กันนะครับ กับคลื่น ข้างนอกเหมือนกันปล่อยออกมาคนอื่นก็รับของเรา แต่ว่าถ้าธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ย ที่มันสงบที่ปลีกวิเวกพระเขาถึงไปหาสถานที่ปฏิบัติธรรม บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญ เพื่อให้จิตนิ่ง เข้าสู่ภวังคจิต นะครับ จิตเข้าฌานได้ ก็ต้องไปหาที่ที่มันสงบวิเวก อยู่ในป่าในดง ที่ป่าปล่อยคลื่น บริเวณนั้นปล่อยคลื่นออกมาประมาณ 7.5 หรือว่าอยู่ในช่วงของ 4 ถึง 8 เฮิรตซ์ พระบางองค์เดินธุดงค์ไปเรื่อย หาสถานที่ที่ เหมาะว่าตัวเองมันจะ ลงหลักปักกลดที่ไหน อยู่ประมาณ3 เดือน 4 เดือนเพื่อน่าเจริญสติภาวนา ปฏิบัติความเพียร ก็ต้องหาที่ที่มันเหมาะถ้ามันอยู่ไม่ได้ก็ ย้ายอีก ไอ้นี่เขาเรียกธุดงควัตร ธุดงควัตร เพราะฉะนั้น คลื่นเหล่านี้มันออกมาจากสมองของเรา มันสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่ข้างนอก สิ่งที่อยู่ข้างนอกก็เหมือนกับ ปล่อยคลื่นเหมือนกัน อย่างคลื่นวิทยุที่ทุ่งใหญ่ซิตี้ปล่อยออกไปเนี่ยอันนี้มันแรงมาก นะครับไม่สามารถที่จะใช้หูฟังธรรมดา ของเราเนี่ยได้ มันประมาณ106เมกะเฮิรตซ์นะเห็นไหม มันเป็นความถี่สูงกว่า คลื่นวิทยุนะครับ ความถี่สูงกว่า เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะฉะนั้นพลังสมอง คลื่นสมองที่ปล่อยออกมานี่คล้ายๆคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกัน ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า electroencephalic circuit อะไรเนี่ย EEC นะครับ อันนี้แหละครับท่านผู้ฟัง ก็ จะเล่าให้ฟังอย่างนี้พระที่เจริญสติภาวนาจิตใจต้องนิ่ง สมองก็จะปล่อยคลื่นแม่เหล็กออกมา คลื่นที่ออกมาจากสมอง เดี๋ยวนี้ก็หาง่ายนะครับ เราเปิด Google และพิมพ์คำว่าคลื่น 7.5 เฮิรตซ์ คลิป เสียงคลื่น 7.5 เฮิรตซ์เราก็จะพบแต่ว่าถ้าท่าน ไม่เข้าใจ อยู่ดีๆไปฟัง 7.5 เฮิรตซ์ข้ามจากเบต้า ไป ซีต้าเลยนี่อันตรายมากนะครับมันจะปวดศีรษะได้ มันต้องค่อยๆไต่ระดับ หมายความว่าเขาก็ค่อยนั่งสมาธิไป ให้จิตมันค่อยๆนิ่ง ตอนแรกวุ่นวายมากเลย วุ่นวายมากเราก็ท่องพุทโธพุทโธพุทโธหายใจเข้า พองหนอหายใจออกยุบหนออย่างเนี้ยหายใจไปเรื่อยจิตก็อยู่ที่ยุบหนอพองหนอไปเรื่อยๆ พอจิตมันนิ่งจิตมันไม่ซัดสายไปไหนมันก็จะอยู่เฉพาะที่ว่า พุทโธพุทโธหรือว่ายุบหนอพองหนออันนี้มันจะเข้าสู่ alpha wave พอเข้าสู่ alpha wave แล้วเราทีนี้มันจะเข้าสู่ theta wave เข้าสู่ภวังคจิต นะเข้าสู่ภวังคจิต เราก็ค่อยๆเปิดคลิป ที่มีความถี่ 7.4 ถึง 8 เฮิรตซ์ โดยมากก็ 4.8 7.8 7.5 มีเยอะแยะนะครับ แล้วก็นั่งฟังไปฟังไป มันก็ยิ่งสงบสบายสบายอย่าไปยึดติดมันปล่อยไปเรื่อยๆผ่อนคลายไป เราก็จะเข้าสู่ภาวะนั่งสมาธิแล้วหลับในสมาธิได้ เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือเครื่องใช้ในการเหนี่ยวนำให้เราเกิดสมาธิได้ง่าย แต่ว่าต้องรู้จักใช้ ต้องรู้จักใช้ไม่ใช่ข้ามขั้นข้ามตอน มิฉะนั้นจะบ้าได้ บางคนนี่นะครับไม่เข้าใจ รีบร้อน พอบอกว่า ไปเจริญสมถกรรมฐาน 40 โดยใช้การเพ่งกสิณ อยู่ไปแล้วก็ไปหาไฟมาเพ่ง ดวงไฟมาเพ่งเพ่งอยู่นั่นเพ่งจนบ้าไปเลยก็มี <laughs> นะครับอันนี้ก็เตือนกันไว้ นะครับว่า คลื่นสมองนั้น เราสามารถเหนี่ยวนำให้เกิดได้ โดยการเจริญสติภาวนาแล้วมันรักษาโรคได้ ไอ้ช่วงที่เข้าสู่ theta wave เราเป็นโรคอะไรช่วงนั้นเราสามารถที่จะ ขอได้ ขอให้มันหายขอให้มันผ่อนคลาย นะครับเราฟังไป แล้วจิตใจสบายผ่อนคลายคลื่น จากคลิปที่เราฟังเสียงมัน ให้ หูได้รับได้ฟัง มีความถี่ 7.8 7.5 เราก็สามารถที่จะกระซิบ พูดออกมาได้ ว่าเราอยากได้อะไร เหมือนกับเราเปิดประตูจิตใต้สำนึก อันนี้ได้เลยแหละครับแต่ว่าทำบ่อยๆไม่ใช่ทำครั้งเดียวมันจะได้ ทำบ่อยๆนะครับท่านผู้ฟัง บางที ท่านผู้ฟังไม่เคยได้ฟังรายการผมเนี่ยอาจจะงงเอ๊ะอีตาหมอที่จะพูดอะไรวะ พูดง่ายๆนะครับท่านผู้ฟังผมพูดถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผมพูดถึงคลื่นสมอง คลื่นสมองในขณะที่เราเจริญสติภาวนา เรานั่งสมาธิ การนั่งสมาธิการเจริญสติภาวนา ในหลักพุทธศาสนามันมีสองแบบ คือแบบ สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานนี่คือนิ่งอย่างเดียวเหมือนนั่ง ให้มันนิ่ง ให้มันนิ่งจิตมันนิ่ง แต่ว่า ไอ้พวกกิเลสตัณหาต่างๆที่มันตกตะกอนนอนก้นเป็นอนุสัยอยู่ภายใน ไม่ได้เอามาพินิจพิจารณาไม่ได้ชำระชะล้าง เพราะฉะนั้นเมื่อมันนิ่งไม่มีอะไรไม่กวนมันก็ไม่ขุ่น เป็นการกดกิเลสเอาไว้ ไม่ได้ล้างจิตให้มันสะอาดหรอก คนพวกนี้ แม้ว่าจะนั่ง สมาธิ สมถกรรมฐาน จนได้ฌาน จนได้อภิญญาก็ไม่สามารถที่จะ ล้างกิเลสได้ก็ยังมีโลภโกรธหลงอยู่ก็ยังเบาแต่ว่ามันเบาบางลง มันเบาบางลง แต่ว่าถ้าเกิดไป พูดจาอะไรไปเนี่ยโดยมากจะเกิดปัญหา เพราะว่า คำพูดคำจาที่ออกไปนั้นชาวบ้านก็ว่ามันศักดิ์สิทธิ์ นะครับ อย่างหลวงพ่อคล้ายศักดิ์วาจาสิทธิ์อย่างเงี้ย ท่านไม่ค่อยพูดค่อยจาหรอก อย่างพ่อหลวงพ่อนวลอย่างเงี้ย พระที่ปฏิบัติสมถกรรมฐาน จนได้ฌานเนี่ยท่านไม่ค่อยพูดหรอกเพราะพูดแล้วมันจะเกิดวจีกรรม กรรมที่เกิดจากการพูด คนที่รับ เช่นว่าบอกว่า รถ ที่ถูก ขโมยมาถ้า มาทางนี้มันก็ไปไหนไม่ได้หรอกมันก็อยู่แถวนี้และไอ้รถคันนั้นก็อยู่แถวแถววัดไสล่าจริงๆ <laughs> เช่นอย่างนี้เป็นต้น พระท่านไม่ค่อยพูดจาท่านสำรวม กายวาจาใจนะครับ แต่ว่าถ้าวิปัสสนากรรมฐานนั่นน่ะ คือการที่ ไม่นิ่ง เอาแค่ฌานหนึ่ง เอาแค่จิตสงบแล้วก็พิจารณากฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็ปล่อยวาง พิจารณาซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆทดลองไปเรื่อย ซ้ำๆซากๆจนอาสวะกิเลส อนุสัยที่มันเป็นตะกอนนอนก้นอยู่ภายในจิตใจเราที่เรียกว่าอนุสัย มันก็ค่อยๆล้างสะอาดไปสะอาดไปสะอาดไปในที่สุดก็กลายเป็นมันว่างสว่างไสวเป็นจิตประภัสสรไงนะครับท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นนี่คือ การที่ การเจริญการที่เรามา นั่งสมาธิตามพุทธศาสนาคือการวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าสมถกรรมฐานนะมีเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด พระ ไม่ใช่เฉพาะพระพุทธในพุทธศาสนา ก่อนพุทธเจ้าประสูติก็มีเยอะแยะ เรื่องการทำสมถกรรมฐาน เสร็จแล้วก็มีอภิญญาเหาะเหินเดินอากาศได้ เยอะแยะไปหมด นะครับมีมาก่อนนั้นแต่ว่าไม่ใช่ทางที่ หลุดพ้นพระองค์ก็เลยไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น ก็เอาแค่ให้ผู้คนหมดทุกข์นะครับ หมดทุกข์ หมดความทุกข์ นี่ก็พอจะเข้าใจนะครับการเจริญสติภาวนาแบบวิปัสสนากรรมฐานนั้น ก็คือการที่ทำให้เรามีปัญญา มีปัญญาปัญญานี่คือความรู้ที่ประกอบด้วยเหตุผลสามารถกำจัดความโง่เขลาได้นะครับเหมือนแสงสว่างนั่นแหละ เหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้าไปในที่มืด ทำให้เราเห็นว่าอะไรมันอยู่บ้างในที่มืด ความโง่เขลาคือความมืดที่ครอบงำจิตใจมนุษย์ บางคนทำความชั่วอะไรแต่แล้วก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิด ไม่รู้สึกสำนึกผิดไอ้นี่มีลักษณะเหมือนไม่ใช่จิตมนุษย์ เป็นจิตของสัตว์ประเภทอื่น ซึ่งไม่รู้จักความ รู้ดีรู้ชั่วไม่รู้จักเหตุผลนะครับ ไม่รู้จักเหตุผลความรู้ที่เป็นตัว ปัญญา พัฒนาเป็นลำดับมาจากการ อ่านการถามการเขียนการฟังเขาเรียกสุจิปุรินั่นน่ะ นะครับ ก็ทำให้เราเกิดปัญญาได้ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่า สุตมยปัญญาคือความรู้ที่เกิดจากการศึกษาหาความรู้การฟังการอ่าน นะครับทางหูตาจมูกลิ้นกาย อันนี้ปัญญาที่เกิดจากการสดับรับฟังมา จากอาจารย์ ความรู้ชนิดที่ปัญญาชนิดที่สองและจินตมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากจินตนาการ คิดค้นพินิจพิจารณาเอง อันนี้ ต้อง มีอะไรที่มัน เหนือคนอื่นถึงจะเกิดมาได้ ไอน์สไตน์บอกว่า ไอจินตมยปัญญาเนี่ยมันสำคัญกว่าสูตมยปัญญา ความรู้ มีความสำคัญน้อยกว่าจินตนาการ ส่วนปัญญาที่สามเขาเรียกว่าภาวนามยปัญญาหรือปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติ เช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือหนังหาอะไร แต่ลงมือทำสวนยาง ลงมือปฏิบัติ ทำไร่ทำนา จนสามารถ เอาประสบการณ์นั้นมา พอกพูนให้กับตนเอง สร้างฐานะเลี้ยงดูลูกเต้าให้ได้ เรียนหนังสือ ให้ได้ทำมาหากิน ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับความรู้แบบนี้คือปฏิบัติ นะครับความรู้ที่ได้มาจากปฏิบัติ เอาละครับท่านผู้ฟัง ก็ไอ้สมองของคนเราเนี่ยมัน เราสามารถที่จะเหนี่ยวนำให้เกิด การปล่อยคลื่นสมอง ออกมาได้ ว่าจะเป็นคลื่นเบต้าอัลฟาซีตาเดลต้าได้ตลอดเวลา มันสำคัญที่เรามี ความพยายามหรือเปล่าหรือมีความเพียรหรือเปล่า นะครับมนุษย์มันต่างกันตรงนี้บางคนขี้เกียจ บางคน ขยันเอาจริงเอาจังมันก็เกิดได้ นะครับเพราะฉะนั้นขอให้มีความเพียรในการปฏิบัติให้สิ่งที่ตัวเองชอบก็แล้วกันฟังเพลงไพเราะสักหนึ่งเพลงนะครับ